เอาตังค์คืนนี้เนอะ โรงทานมีตังใดอ้าย
มีคน
อ๋อ
สาธุ
เวล
สา
ค่ำนี้นะอย่าลืมค่ำนี้
ธุ สา
19 นาฬิกา ทำพิธีบวงสรวง องค์พระปิยมหาราชนะค่ำนี้เวลา 19.00 น.เราจะเริ่มพิธีบวงสรวงและพุทธาภิเษกคืนนี้มาร่วมอีกนะพวกเราทั้งหลายก็ถือว่าเป็น ที่มีพลังมากก็คือกลางคืนก็มีพลังเยอะจริงๆแล้วชอบทำพิธีกลางแจ้ง เป็นพิธีที่สุดต้องไม่มีหลังคานี่ดีที่สุดเย็นนี้ 19.00 พิธีบวงสรวงพระปิยะเชิญมาร่วมพร้อมกันทุกคน
กับหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายพิธีการประจำนี้จะขออนุญาตหมดขั้นตอนสักทีเนี่ยเพราะมันจะได้ถึงเวลาเพลแล้วไหว้สาพระคุณเจ้าทุกตนรูป เพลดังขวามือกับผมนี่เนอะแม่ชีโดยเนอะแม่ชีจะไปดังใดเนอะเอาเตรียมกับข้าวกับป่าไว้ให้ท่านแล้วนะครับจะไปดังใดเนอะไหว้สาพระสงฆ์องค์เณร ท่านอาจารย์ ทำยังมาหาย ยังมาหายเถอะไหว้สาเนี่ยท่านละอ่อนท่านใดที่จะจัดอาหารไว้ให้ท่านอาจารย์เตรียมไว้ตัวเนอะพระคุณเจ้าทบตนรูปนะครับถึงเวลาเพลแล้ว ขอบพระคุณที่เจ้าหน้าที่ที่มารับประเคนพระคุณเจ้าทุกตนรูปเนอะอาจจะไปฟังไปจังใดกันเจ้าเนอะขอเรียนเชิญไหว้สานิมนต์พระคุณเจ้าทุกตนรูปเพล และก็ ท่านนายกผู้บริหารตำเหนือเนอร์ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเนอร์
ก็ขอประกาศเพิ่มเติมนะครับช่วงเย็นนี้อย่าลืมนะครับนะฮะเวลา 19 นาฬิกานะครับหลายท่านที่เดินทางกลับก็ดีนะครับ
นะครับท่านที่จะมาขึ้นได้นั้นจะได้ช่วยระวังไว้เด้อพวกเราจะใจ
ก็ 19 นาฬิกาตอนเย็นนะฮะมาแต่เช้านะครับ
ได้ปัจจัยตัวนี้มาคืนพื้นอยู่
จะได้มีที่รถจอด
นะครับพื้นอยู่เราจะใจได้ปัจจัยตัวนี้อยู่ผมกลัวว่าคุ้ม
ให้ กับพวกท่านอย่าง สะดวกสบายนะครับก็
ก็จะได้มาซ่อมกันที่นะ
มาแต่เช้านะครับ
นะครับขอบพระคุณท่านผอ.เพียรวัฒนจันทร์เป็นอย่างสูงเนอที่วันนี้มาได้ไปเข้าหามาได้ไปอู้มาได้ไปเจรจานะขอบพระคุณเป็นเวลาจะจันบัตตัน
พิธีเราเริ่ม 19 นาฬิกานะครับ 19นาฬิกานะครับ ขอบพระคุณครับ
จะบัตตันเนอ
ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ ของ เกี่ยวกับ ที่มองนะครับ พระคุณเจ้าที่จะมาทำพิธีในช่วงเย็นนะครับ พุทธาภิเษกเทวาภิเษก 19 นาฬิกาในค่ำคืนนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ
รอดแล้ว
40 วัดด้วยกันนะฮะ40 รูปด้วยกันนะครับอันนี้ท่านอ่านตามก็เป็นเรานะครับก็เชิญนะฮะ
ขอบพระคุณท่าน
สาธุชนสาธุชนทุกท่านนะครับมาแต่เช้าหน่อยนะฮะอย่างนี้นะครับ
รองปลัดเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณท่านรองปลัดเป็นอย่างสูง แสดงว่าเขา
เราที่จะยกสร้างถนนจะได้เป็นทางธรรมนะครับ พุทธาภิเษกเทวาภิเษกนะครับก็ขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านร่วมงาน
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ในช่วงเย็นนี้นะครับมีพระคุณเจ้านะที่ รูปนะครับที่จะ ทำพิธีในช่วงเย็นนี้นะครับที่มีที่วัดด้วยกันนะ ได้ นะครับ ก็ขอเชิญต่อ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงได้หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายเชิญนะครับพระอาจารย์นิมนต์พระคุณเจ้าทุกตนรูปท่านแม่ชีทุกคนทุกตนรูปทุกองค์ไปเนอร์ขึ้นมาจากเหนือเลยเนอร์ครับมาจากเหนือเลย ผู้บริหารเชิญเลยเนอร์การเดี๋ยวเอาใกล้เรียนที่ได้ไปหลายหมอที่ภารกิจที่ต้องไป หลายหมอที่จะต้องนั้นไปทำภาระธุระต่างๆอยู่ เชิญเนอร์ ออกมาจากเพชรที่วัดจาประเคนพระคุณเจ้าจะต้องเป็นที่เนอร์ประเคนพระคุณเจ้าจะได้บุญได้กุศลด้วยกัน จะได้บุญได้กุศลด้วยกัน ประเคนเลยเนอร์ประเคนทุกมุมประเคนทุกที่โดย ประเคนทุกมุมประเคนทุกที่โดย ตามสบายกันเนอร์ครับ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  แค่หนองใกล้ เชิญเชิญเชิญ เอา เชิญนั่งครับเชิญนั่งเชิญนั่ง
ไม่กินเปล่าก๋วยเตี๋ยว
ครูเทนครับพระอาจารย์บอกให้เปิดประตูทิศเหนือครับ ครูเทนครับอยู่ไหนครับประตูทิศเหนือพระอาจารย์ให้เปิดประตูเพื่อที่จะให้ระบายรถนะครับ กุญแจอยู่ไหนครับ เปิดประตูทิศเหนือนะครับเพื่อระบายรถออกนะครับพระอาจารย์บอกครับ ก็เรียนบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับบางทีไม่สะดวกนะฮะก็มี นะฮะวัดที่ผมจะกล่าวนำดังต่อไปนี้นะครับก็มีวัดท่าตอน นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดศรีสุดานะครับ วัด โรงธรรมสามัคคี วัดดอยพระเจ้าตนหลวงสันปาน วัดสันกำแพง นะครับวัดสารคามลังสรรค์วัดบกครกเหนือวัดป่าตึงวัดบ้านเหล่าวัดสันกำแพงงามวัดศรีสุพรรณนะฮะวัดเมือง ขอนวัด
อะไรวะ